เมื่อวานนี้นะครับสัก
สด
3-4 ทุ่มได้เนี่ยนะเกิดเพลิงไหม้นะครับที่บ่อนคาสิโนแห่งหนึ่งนะครับในปอยเป็ดอำเภอโอโจโลจังหวัดบันเตียเมนเจยท
อ๋อ ครับผีม
่กัมพูชานะครับเขาบอกว่า เซียนพนัน นะบางคนก็บอกว่าผีพนันหนีตายกัน
โอ้โหอ๋อมีคลิป
อลหว่านดูคลิปนี้น่ากลัวมากเพราะว่าโอ้โหไหม้
ไม่หลายชั้นน่ะ
ชั้น7 ชั้น 8ชั้น9เนี่ยผมยังคิดว่ามีผู้เสียชีวิตนะพี่โก้นะเมื่อวานเนี่ย
อ๋อครับผม อ๋อที่ไอ้คาสิโนเขาชื่อ Golden Crown Golden Crown Casino ก็อยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณสัก800เมตรนะฮะ
โหนิดเดียวเองนะ
ตรงข้าม ตรงข้ามกับด่านพรมแดนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ครับ
ฝั่งบ้านเรามองเห็นน่ะ
มองเห็นก็คือช่วงจังหวะเกิดเหตุเนี่ยไฟกำลังไหม้อยู่ชั้น7ชั้น8ชั้น9
ครับ
ทางตรวจคนเข้าเมืองของประเทศไทยที่สระแก้วก็ได้รับการประสานจากทางฝั่งกัมพูชา
ครับ
ว่าขอสนับสนุนรถดับเพลิงหน่อย
อ๋อเอารถดับเพลิงของไทยข้ามฝั่งไปเลย
ก็มีทางมูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศก็ส่งรถดับเพลิง10คัน
ครับ
ก็เข้าไปช่วยเนี่ยช่วยดับเพลิงที่ไฟกำลังไหม้ชั้น7ชั้น8ชั้น9ซึ่งตอนนั้นก็อลหม่านเลยครับแล้วก็มีเข้าไปถ่ายคลิปเพื่อ
เพราะว่า ประเทศเขาเนี่ยโอ้โหไฟไหม้ตึกสูงนี่ไม่รู้ว่าระบบ
ครับผม
สาธารณูปโภค
ใช่
ระบบการป้องกันภัยเนี่ยเขาดีหรือยังนะเขามีรถกระเช้าอะไรหรือยังนะมันตึกสูงนะ
อ่า ครับ ครับ
ก็น่าจะยังก็ร้องขอความช่วยเหลือ
ก็ อาคารนี้สูง 18ชั้น
อืม
แล้วจุดที่ไหม้คือชั้น 7
ชั้น 7ชั้น8ชั้น9 3ชั้นเลย
ออกมาลามขึ้นไปนะ
ก็เป็นช่วงห้องพัก แล้วก็ยังโชคดีนะครับใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมง
ครับ
ทาง ชุดกู้ภัยดับเพลิงทั้งของไทยของกัมพูชาก็ควบคุมเพลิงได้ก็มีผู้บาดเจ็บก็เป็นนักท่องเที่ยว
เราควบคุมเพลิงได้
ที่พักอยู่บริเวณชั้นนั้นครับ
นักท่องเที่ยวหรือว่านักพนันนั่นเอง
มาหมายถึงนี่เห็นเขาบอกมีให้เช่าด้วยนะเช่าเป็น
อ่าใช่
อ๋อแต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะ
มันจะมี
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
ไม่มีครับ
มีบาดเจ็บประมาณ6-7 คน
อ่าครับผม
น่าจะ
นี่ฮะ
ตกหล่นบันไดกันมากกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวดูความคืบหน้าว่าสาเหตุจากอะไร
ก็ยังโชคดีที่ควบคุมเพลิงได้ครับ
ครับเอาละครับอ่ะ